พื้นที่แต่ละแปลงอะค่ะ มันจะบ่คือกันเลยนะคะ นี่ขนาดของ Rainumchok สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเรื่องของสีน้ำอ้อยนะคะพี่น้อง ซึ่งสีน้ำอ้อยของ Rainumchok ชัยภูมิก็จะประมาณนี้นะคะ ขวดนี้นะคะพี่น้อง ขวดนี้คือที่คั้นใหม่นะคะ คือที่คั้นใหม่ เพิ่งคั้นเสร็จตะกี้นี่นะคะพี่น้อง แล้วกะขวดนี้ผ่านมาประมาณ 7 คืนได้แล้วค่ะพี่น้องนะคะ ขวดนะคะ ประมาณ 7 คืนค่ะ ซึ่งพี่น้องสังเกตดูว่าสีน้ำอ้อยบ่ต่างกันเลย คือนั่นก็คือหมายถึงว่าสีน้ำอ้อยไม่เปลี่ยนนั่นเองนะคะพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับหยังวะติค่ะ ขึ้นอยู่กับวิธีการเก็บรักษาน้ำอ้อย ขึ้นอยู่กับอายุของอ้อย ชนิดของอ้อยที่นำมาคั้น แล้วก็วิธีการคั้นนะคะ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งนะคะ นี่คือสีน้ำอ้อยประมาณ 7 คืนค่ะพี่น้อง สียังนิ่งอยู่เลยนะคะ ยังนิ่งยังเป๊ะอยู่เลยนะคะ ก็จะมีบ้างนะคะ จะมีในเรื่องของเนี่ยค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหยังนี่ จะเป็นตะกอนนะคะ ตะกอนในที่นี้บ่แม่นว่าตะกอนสิ่งสกปรกนะคะพี่น้อง แต่จะเป็นตะกอนของใยอ้อยนะคะ ใยอ้อยที่คั้นสดๆนะคะ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ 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 นี่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะบ่แม่นตะกอนดำๆนะคะ จะเป็นใยขาวๆของอ้อยคล้ายๆกับน้ำส้มจั่งซี้ค่ะ น้ำส้มก็สิมีตะกอนของน้ำส้มคั้นสดจั่งซี้ค่ะ จะประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ พี่น้องให้เบิ่งนะคะ ซึ่งผ่านมา 6-7 คืนนะคะพี่น้อง สีน้ำอ้อยนะคะ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งคักๆ นี่ ให้เบิ่งค่ะ นี่ก็ถ่ายวิดีโอธรรมดานะคะ บ่ได้ใส่แฟลชนะคะพี่น้อง สีก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ขวดนี้นะคะ ขวดนี้คือขวดที่คั้นสดใหม่นะคะ สองขวดนี้นะคะ เก็บทดสอบสีไว้นะคะ ประมาณ 7 คืนนะคะพี่น้อง เก็บทดสอบสีประมาณ 7 คืน ซึ่งเป็นที่น่าพอใจว่าสีน้ำอ้อยสีไม่เปลี่ยนนะคะพี่น้องคะ เรื่องแบบนี้นะคะพี่น้อง คือมันบอกกันลำบากคือกันนะคะ แต่ว่ากะมันกะลองเฮ็ดได้ แต่ถ้าสิแบบว่าให้มันเป๊ะๆ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากนะคะ สำหรับสีน้ำอ้อยนะคะพี่น้อง เพราะมันเป็นสีธรรมชาติ บ่มีการใส่หัวเชื้อ บ่มีการแต่งสี บ่มีการแต่งกลิ่น คือคั้นจากน้ำอ้อยสดๆนะคะ ในเรื่องของการควบคุมสีนี่ก็จะมาจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ ตั้งแต่วิธีการปลูก ตั้งแต่ดินนะคะพี่น้อง พี่น้องหลายคนกะถามเข้ามาว่า ดินแบบใดปลูกอ้อยได้ คือเฮาตอบบ่ได้นะคะ ว่าดินแบบใดสิปลูกอ้อยได้ แต่สำหรับที่อยู่ของไร่ Rainumchok ชัยภูมิจะเป็นดินทราย ทรายปนล้วนนะคะ เพราะว่าทรายจะหลายกว่าล้วน กะปลูกได้ปกติ พี่น้องถามว่าดินเหนียวปลูกได้บ่ กะต้องให้พี่น้องอะค่ะ ลองไปปลูกเบิ่ง แล้วกะมาเทสเบิ่งว่าปลูกแล้วสีน้ำอ้อยสิเป็นจั่งใด รสชาติสิเป็นจั่งใดนะคะ คือมันตอบให้กันฟังบ่ได้นะคะ พี่น้อง เรื่องแบบเนี้ยต้องเฮ็ดค่ะ ต้องเฮ็ดเท่านั้นอีหลีค่ะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ แต่ละแปลงอะค่ะ มันจะบ่คือกันเลยนะคะ นี่ขนาดของไร่ Rainumchok ชัยภูมิเอง แปลงติดกันยังสีบ่คือกันเด้ค่ะพี่น้อง อ้อยสายพันธุ์เดียวกันนะคะ แต่ก็ยังสีบ่คือกัน เนี่ยค่ะ มันมีหลายปัจจัยมากๆ นะคะ พี่น้องคะ เอาไปลองเฮ็ดค่ะ แล้วพี่น้องสิรู้เองว่าเฮ็ดได้หรือบ่ได้ เหมาะกับพี่น้องหรือบ่เหมาะนะคะ บ่ถามไป บ่เฮ็ดกะฟังทฤษฎีไปกะส่ำนั้นค่ะ อาจสิบ่ได้ตรงตามทฤษฎีที่พี่น้องรู้ด้วยซ้ำ ถ้าพี่น้องเฮ็ดเองนะคะ พี่น้องคะ เนี่ยค่ะ สีของน้ำอ้อย สีน้ำอ้อยของไร่ Rainumchok ชัยภูมินะคะ กะแปลงนี้เป็นที่น่าพอใจ แต่ว่าสีออกมาสวยงามค่ะพี่น้อง แต่แปลงนี้ที่เอามาใส่คั้นนี่มันจะเป็นอ้อยตอค่ะ อ้อยตอหมายถึงว่าเราตัดไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วบวกกับเจอปัญหาว่าแปลงเนี่ยค่ะ พายุโค่นกอค่ะพี่น้อง ขนาดลำจะบ่ค่อยสมบูรณ์ แต่ว่าสีน้ำอ้อยออกมา โอเค เป็นที่น่าพอใจมากๆ ค่ะ ถ้าคั้นเบิดแปลงนี้แล้วก็จะรื้อนะคะ เพราะว่าต้นอ้อยบ่สมบูรณ์แล้วค่ะ เนื่องจากว่าโดนพายุนะคะ พี่น้องให้เบิ่งสีน้ำอ้อยค่ะ น้ำอ้อยสดใหม่ที่คั้นเสร็จใหม่ๆ นะคะ พี่น้อง จะบ่มีตะกอนนะคะ แต่ถ้าพี่น้องเอาไปค้างคืน ถ้าน้ำอ้อยที่สะอาดนะคะ ที่ผ่านการผลิตที่สะอาด เอาไปค้างคืนก็จะบ่เป็นตะกอนดำนะคะ พี่น้องเอาไปใส่ตู้เย็น เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้ ก็จะบ่เป็นตะกอนดำ หรือว่าจะบ่เป็นตะกอนคราบสกปรก มันเบิ่งออกอยู่ดอกค่ะพี่น้องคะ ก็จะเป็นแค่เส้นใยของอ้อยนะคะ นิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ พี่น้องคะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ ลองเอาไปเฮ็ดดูนะคะ คลิปนี้ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมิค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอย่างดีๆ ก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ